สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทชินปพัทน์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ แนะนำวิธีการตั้งสต็อกแบบอัตโนมัติ ตู้จำหน่ายน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติรุ่น CNPP นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูที่ปุ่มนะคะ ตอนนี้สินค้าเราหมดไปแล้ว อยู่ที่ 2 สปริงนะคะ สปริงที่ 1 กับสปริงที่ 3 นะคะ ส่วนสปริงที่ 2 กับสปริงที่ 4 สินค้ายังมีอยู่นะคะ สินค้าตัวไหนที่หมดแล้วไฟจะไม่ขึ้นโชว์ตรงมือกดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าสต็อกแบบอัตโนมัตินะคะ วิธีการตั้งค่านี้แนะนำให้ทำการเติมสินค้าให้เต็มทุกช่องก่อน แล้วก็ค่อยกดตั้งค่าสต็อกแบบอัตโนมัตินะคะ ให้ลูกค้านำสินค้าแบบซองมาเติมให้เต็มเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนต่อไปกดที่ปุ่มสต็อกค้างนะคะ และหน้าจอจะ ขึ้น
3
หน้าจอจะขึ้น FF แบบนี้นะคะ และเลขจะรันไปถึง1ถึง9และจะขึ้น H26 นะคะ
กรุณารับสินค้า
พอขึ้น H26 แล้วให้ทำการกดปุ่ม
ขอบคุณค่ะ
Stop อีกหนึ่งรอบ
ที่ใช้บริการ
และหน้าจอจะรัน1ถึง9เหมือนเดิม และจะมีเครื่องพร้อมใช้งานค่ะ
สวัสดีค่ะ กรุณาหยอดเหรียญให้ครบตามจำนวนแล้วกดปุ่มเลือกสินค้า
จากนั้นปุ่มนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ